สวัสดีตอนใกล้สิบ่ายครับ กลับมานาคือเก่า มื้อนี้สิลงไปส่องเบิ่งบ่อปลาครับ ขุดบ่อปลาไว้ ปล่อยปลาไว้ตั้งหลาย เนี่ย ก็ย่างผ่านแปลงนา คือแปลงนี้คือเก่า แต่มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ คาดว่าฝนน่าสิตก มื้อเช้านี่ก็ตกมาแล้วครับ มื้อคืนนี่ก็ตก มาทักทายกัน โอ้ย มาทักทายกันคือเก่า กับเพื่อนซี้สองโต มาเป็นหมู่กัน สิพาลงไปเบิ่งบ่อปลาเด้อ ไป ฟ้าฮ้องบึ้มๆ อยู่ครับ โอ้น เพื่อนซี้แล่นนำหน้า นกปากห่างนี่มาหลายแท้ ปลาข้อยสิยั่งบ่นี่แหมฮะ โอ้ ข้าวที่เฮาดำไว้นี่ ผ่านไปเกือบเดือนนี่ เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ แต่ว่าหญ้านี่ที่นี่โชคดีว่า พี่เขยมาตัดให้ โอ้ อันนี้เป็นต้นหญ้าครับ หญ้าขึ้นหลายเกิน หญ้าคล้ายๆ กับต้นข้าวแหละครับ หญ้าซุมนี่ เบิ่งเผินๆ ก็สิแม่นนึกว่าต้นข้าว บ่แม่นครับ เป็นหญ้า ก็เลยบอกให้พี่เขยตัดไปให้งัวเลยครับ เนี่ยมันเป็นหญ้า มาฮอดแล้วครับ บ่อปลาของเฮา โอ้ ฝนตกมาไคแน่ ได้น้ำ เนี่ย ต้นดู่น้อย ปลูกตะไคร้ไว้ฮิมสระฮิมบ่อ แล้วก็มีหลอดไฟพร้อมนะครับ ผมเฮ็ดติดไว้ ให้แสงสว่างยามมื้อคืน ต่อไปก็สิมีหลอดไฟประดับครับ ยังกำลังจัดหามาอยู่ครับ แล้วก็ตรงคูสานี่ก็คาดว่าสิหาผักพืชที่มันกินได้ครับ มาปลูก แล้วก็สิพยายามหาปั๊มน้ำขึ้นมาเฮ็ดเป็นระบบสปริงเกอร์รดน้ำครับ เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ย บ่ได้เอาอาหารปลามาพร้อมเนาะ เลยบ่เห็นปลาบ่อน ผมปล่อยไว้หลายเติบอยู่ครับ สาหน่วยนี่ ลองเบิ่งครับ ว่ามันสิออกดอกออกผลเป็นจั่งใดปลาปล่อยไว้ แต่ว่าพอถึงหน้าปลาลงนี่ก็ คาดว่าสิมีปลาธรรมชาติเข้ามา ซึ่งตอนนั้นถ้าเกิดปลาที่เราปล่อยไว้มันใหญ่แล้ว ก็คงสิรอดหลายเติบอยู่ เพราะว่าถ้ามันยังบ่ทันใหญ่ครับ มันสู้ปลาดุกปลาข่อบ่ได้ครับ ถืกกินหมดล่ะ คาดว่านะ แต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นน่ะ มันน่าสิใหญ่แล้วครับ พอเอาตัวรอดได้แล้ว ก็ถ้ารอเบิ่งตอนหน้าแล้งล่ะครับ ว่าสิเหลือหลายขนาดใด ปล่อยปลานิล ปลาไน บ่แน่ใจว่ามีตะเพียนนำหรือเปล่าครับ ผมซื้อมาลงไว้ตอนนั้น นี่ครับ บ่อดั้งเดิมมีพื้นที่ประมาณนี้ครับ ตั้งแต่สมัยพ่อขุดไว้ ผมเกษียณแล้ว ผมก็เลยมาขยายครับ นี่ขยายพี้ ใจจริงครับ สิว่าสิขยายไปฮอดพุ้นล่ะครับ อีกงานหนึ่งพุ้น แต่ว่างบประมาณบ่พอครับ เลยเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ทดลองเบิ่งก่อนครับ ปีแรก ในการที่ลงมาเป็นชาวนาอย่างเต็มโตครับ อันนี้ก็คือข้าวแปลงนาของผมนะครับ ส่วนอื่นก็สิเป็นของญาติๆ เนาะ ญาติติดกัน นี่จั่งซี้ก็ของพี่สาว นี่ของพี่เขย ริมสุดพุ้นก็เป็นของผมครับ เพิ่งซื้อไว้ นี่ ก็รอเบิ่งครับ ว่ามันสิออกดอกออกผลแบบใด นี่ก็แม่นผักติ้วครับ เกิดอยู่คูสา ก่อนที่ผมสิขุดนี่มันสิมีต้นติ้วใหญ่อยู่นี่ครับ ขุดไปแล้วมันก็สิเหลือฮาก ต้นติ้วพวกนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากฮากของมันแหละครับ เป็นการเอาอยู่เอาตัวรอดของพืชครับ เป็นธรรมชาติของมัน ตรงนี้ก็เป็นร่องระบายน้ำนะครับ ระหว่างทุ่งนา ร่องนี้มันสิทะลุไปทุกนาทุกแปลงครับ เป็นของชาวนาแบบสมัยเก่า เขาเจ้าสิมีร่องน้ำตรงกลางไว้สำหรับพร่องน้ำครับ เวลาน้ำในนาหลายเกิน แล้วก็เป็นเส้นทางของการสัญจรของพวกปลาครับ เพราะว่าลงไปลึกพุ้น ลงไปพุ้น ลึกเข้าไปทางในพุ้นครับ มันก็สิเป็นร่องน้ำยาวเข้าไปพุ้น ไกลๆ พุ้นครับ ไปถึงข้างหน้ามันสิมีห้วยครับ ห้วย จากห้วยก็สิลงแม่น้ำ แม่น้ำอยู่ทางขอนแก่นพุ้นล่ะครับ ที่ไหลมาจากทางน้ำพอง สิไปไหลรวมกันลงแม่น้ำมูล ลงแม่น้ำโขงพุ้นล่ะครับ ซึ่งปลามันก็สิลงไปหั่น แต่ว่าปีนี้ผมขุดบ่อตัวนี้ใหญ่ขึ้น ปลาที่มันลงบ่ทัน มันก็คงสิลงนี่ก่อนล่ะครับ เพื่อความอยู่รอดของมัน ก็รอคอยเบิ่งครับ นี่ครับ ตรงเส้นแดน แต่ก่อน สมัยก่อนเพิ่นก็เอิ้นหม่องนี้เป็นต้อนเนาะ คนโบราณเพิ่นก็สิใส่ไซ นี่ อันนี้พี่เขยกั้นน้ำไว้อยู่ สงสัยหน้าแล้งนี่ผมต้องขอแมคโครมาขุดร่องนี่ให้ลึกกว่าเก่า ข้างนี้เป็นบ่อน้ำเก่าเลยครับ ที่เคยขุดไว้แต่สมัยก่อน มันลึก เก็บน้ำ เป็นที่อาศัยของปลา ปลาได้อยู่อาศัยเนี่ยครับ นี่เป็นเขตแดนแล้วตรงนี้ สงสัยผมต้องได้มาลงมืออย่างจริงจังแล้วครับ ก็คงสิอาศัยความรู้ที่จดจำมาตั้งแต่สมัยอยู่กับพ่อ สมัยเป็นเด็กน้อยครับ เคยติดตามพ่อไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตลอดครับ ก็คงสิมาเบิ่งครับ ว่ามันรื้อฟื้นขึ้นมา แต่สมัยซุมื้อมันต้องใช้เครื่องทุ่นแรง ใช้เงินนำครับ เฮาสิเอาแฮงเฮามาสู้คือเก่าบ่ได้ อายุหลายขึ้นครับ หืม กินน้ำ โอ้ พุ้น แซ่บละสิ ฮะ แซ่บบ่ เลียปากแลบๆ โอ้ย ไป ไป ขึ้นเมือ พุ้น โอ้ย มาสิดน้ำใส่กันอีก เออ นี่มันดีแฮง ไป กลับบัดนี้ ย่างนำหน้าเลย ไป บ่ต้องหันมามอง ไป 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 ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เออ นำหน้าได้แม่ เจ้าของอยู่กับนาแม่ เป็นคนเฝ้าแม่ เออ หยังหรอกินหญ้าที่บ้านนี่ พ่อหยังล่ะ ฮะ พ่อหยัง หึ พ่อหยัง พ่อหยังล่ะ โอ้ย พ่ออีหยังก็บ่บอก ไปต่อพุ่น ไป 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 พุ่น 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 ขึ้นไปพุ่น พุ่น พุ่น มา มา ไป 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 ขึ้นพุ่น ไป ไป นำทาง นำทาง เออ โอ้ย น่ารักอยู่ครับ สมัยเป็นเด็กน้อยผมก็เลี้ยงอยู่ครับหมา แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงมันปานใดครับ แต่ว่าคันมีหมาบ้านเฮาก็โอเคครับ ผมบอกตรง ผมบ่มักเลี้ยงหมาแบบเมียหมาพันธุ์นะครับ แต่ว่าคันหมาบ้านๆ ผมมักอยู่ครับ มาทางพี้ อย่า หลังอาน เออ ทางพี้ มา กลับมา ขึ้นไปเถียงเฮามา พอแล้ว ฝนบ่ดี ก็ต้องอาศัยน้ำบาดาลครับ โอ้ สูบมาจากบ่อพุ่นแหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาพอส่ำนี้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ ชีวิตบ้านนาของเฮาหลังเกษียณครับ